สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อครับมื้อนี้ผมนะครับ TUTA Farm นะครับสีพาพี่น้องนะครับ มาเบิงอ่าการที่เอาเอาหญ้าเนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลิฟนะครับสับหยาบๆให้งัวกินนะครับ ว่างัวนะครับ มันจะมีการกินดีบ่นะครับ นี่ครับพี่น้องสังเกตเบิ่งนะครับเฮาบ่ได้สับให้ละเอียดเด้อครับเฮาจะพยายามสับให้หยาบๆนะครับ เพราะว่าด้วยโครงสร้างของอ่าของงัวนะครับ มันก็จะมีการระบบย่อยอาหารอยู่แล้วนะครับ ผม นี่ครับ
มาพี่มาพี่ น้ำตาล
อ่า
น้ำตาลเร็ว
เดี๋ยวสิพาพี่น้องนะครับย่างไปเบิ่งทั่วๆนะครับ ว่าอ่า งัวนะครับ มันกินดีบ่นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวสิให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ผม อ่า เบิ่งการกินของงัวนะครับ ก็จะมีการกินค่อนข้างที่จะดีนะครับ นี่ครับพี่น้อง อ่างัวกินนะครับงัวกับอ้วนกับพี่นะครับกระสูงกับใหญ่นะครับ ผม เพราะว่าอ่าหญ้าสายพันธุ์นี้นะครับ มันได้ปริมาณหลายนะครับ บวกกับโปรตีนที่ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ อ่า นี่ครับผม เดี๋ยวผมสิให้พี่น้องเบิ่งอ่าก่อของเนเปียไทยเขื่อนซุปเปอร์ลิฟนะครับ อ่า นี่ครับ เนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลิฟนะครับขันพี่น้องอ่ากำลังปลูกอยู่นะครับ ลักษณะของท้ายเขื่อนนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับพี่น้องก็ลองเทียบเบิ่งนะครับ ว่าในฟาร์มของพี่น้องนะครับ ในคอกของพี่น้องนะครับ ที่ปลูกไว้นะครับ มันเป็นลักษณะแบบนี้บ่นะครับ นี่ครับก็จะมีการแตกกอเป็นลักษณะทรงพุ่มลักษณะแบบนี้นะครับ ผม อ่านี่ครับผม อันนี้หญ้าเนเปียท้ายเขื่อนประมาณระดับนี้นะครับเขาค่ะอ่านำไปซับนำไปสีนะครับให้งัวเขากินนะครับ ผม นี่ครับ อ่า นี่นะครับ ผมเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องนะครับย่างไปเบิ้งทั่วๆนะครับกับถึงต้นที่ยังน้อยอยู่นะครับกับท่านนี่ใหญ่กับมีนะครับนี่ครับ ต้นซุปนี่ก็เริ่มใหญ่ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งแล้ว คันระดับนี้นะครับเฮาบ่จำเป็นต้องสับหรือสีนะครับเฮาตัดให้งัวกินได้เลยนะครับ แต่ว่ามันก็จะได้ปริมาณหน่อยนะครับ แต่คันเฮาจงเอาหนึ่งเดือนครึ่งถึงสองเดือนมันก็สิได้ปริมาณค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เพราะว่ามันลำต้นมันก็สิสูงขึ้นนะครับใบมันก็จะหลายขึ้นนะครับ นี่แหละครับหญ้าเนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลิฟ อ่าเดี๋ยวผมสิย่างทั่วๆนะครับผมให้กับพี่น้องได้เบิ่งนะครับ แล้วก็เพื่อที่จะเป็นการตัดสินใจนะครับ เพราะว่าพี่น้องอ่าหลายคนนะครับเป็นเกษตรกรมือใหม่นะครับ ที่ท่านได้หูเทือว่าหญ้าแต่ละชนิดแต่ละสายพันธุ์มันมีคุณลักษณะจังใดมันเป็นลักษณะจังใดนะครับ ผมก็จะพยายามอธิบายให้กับพี่น้องได้ฟังนะครับ แล้วก็ให้ได้เบิ่งนะครับ รับชมเพื่อที่จะนำไปปรับปรุงนำไปประยุกต์ใส่ในคอกของพี่น้อง ในฟาร์มของพี่น้องให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับ ผมนี่นะครับหญ้าเนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลิฟนะครับ ในฟาร์มเฮานะครับก็จะปลูกหลายๆสายพันธุ์นะครับ ที่เคยปลูกมานะครับก็จะเป็นสวิตจัมโบ้นะครับเนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลิฟนะครับเนเปียปากช่องหนึ่งนรกจักรพรรดิหญ้าหวานนะครับแล้วก็อีกหลายๆสายพันธุ์ที่ที่ปลูกนะครับ แต่ว่าผลสุดท้ายแล้วนะครับ ผมมองว่าหญ้าเนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลิฟนะครับมันให้ปริมาณหลายนะครับ เมื่อเทียบกับอีกหลายๆสายพันธุ์นะครับ จริงๆแล้วหญ้าทุกชนิดดีหมดนะครับขึ้นอยู่กับเฮาว่าเฮามักหญ้าสายพันธุ์ใดนะครับโอเคครับ คลิปนี้นะครับกับพอคลินิกกันเด้อครับถ้าพี่น้องถึงใจนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ TUTA Farm ในเด้อครับถ้าพี่น้องสนใจนะครับเดี๋ยวผมสิทิมเบอร์โทรนะครับไว้ใต้คลิปนี้นะครับพี่น้องก็สามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดได้นะครับ แต่ถ้าพี่น้องซื้อไปแล้ว หรือพี่น้องปลูกแล้วมันมีปัญหานะครับก็สามารถโทรมาสอบถามได้นะครับโอเคครับคลิปนี้พอแค่นี้กันเด้อครับขอบคุณครับ